ครับผม ก็ลงมาเสร็จแล้วครับผม ลงมาฝนก็ตกพอดีเลย โอ้ ไปกันครับ ตกแรงซะด้วยนู่น นู่นคบก็โยนไปตรงเตียนๆแล้วตรงคลองน้ำแล้วนู่น เดี๋ยวก็ดับครับผม ไปไปก็มาดูด้านนี้ครับผม โอ้บักใหญ่เลย บักใหญ่เลยครับผม สวัสดีแต่เช้าครับผม มาดูตัว เอาเกสร ดอกมายาลาบ ไปดูกันครับผม เต็มเลยครับผม แต่เช้าเลย ไปขึ้นไปแล้ว โอ้โห ดูยากเลย นู่นครับผม หลายเยอะเลยแหละ เดี๋ยวนั่งดูสักครู่ครับผม เยอะเลย แต่เวลามันขึ้นดูยากครับผม เพราะมันเป็นต้นยูคา โอ้ ไปแล้วไปแล้ว ไปบริเวณนี้ครับผม ต้องดูให้แน่นอนครับผม ต้องให้ดูชัดๆ ไปดูที่โล่งๆก็ได้ครับผม ที่โล่งๆก็มี เยอะแยะเลย นี่ครับผม แต่ตรงเมื่อกี้เนี่ย เกสรเกือบเต็มขาเกือบทุกตัว เดี๋ยวนั่งดูสักครู่ เดี๋ยวนั่งดูตรงโล่งๆดีกว่า ลำบากดูลำบากเลยเลยครับผม เวลามันขึ้นเรามองไม่เห็นเลย ป่ายูคา นั่งดูนานหน่อยแล้วครับผมขึ้นหลายตัวแล้วแต่ พอขึ้นไปถึงครึ่งกลางหายเลย ไม่รู้มันจะไปช่องไหน นั่งดูสักครู่ครับผม นานหน่อยแหละ ก็ได้ดูตัวอยู่ป่ายูคา นู้นเลยครับผม ขึ้นมันขึ้นมองหาไม่เจอครับผมขึ้น แต่เลยเดินมั่วเดินมั่วครับผม นู่น เจอแล้ว นู่นครับผม ไม่รู้รังใหญ่หรือรังเล็กนะเพิ่งก็เดินมาถึงยังไม่ดูไปดูลายแบนเลย ลายขวาง อันนี้ต้องใช้ทอยแล้วครับผม ถ้าไม่ใช้ทอยก็ต้องขึ้นกิ่งนี้ขึ้นต้นนี้ ต้นนี้ก็ต้องทอยเหมือนเดิม แล้วก็โหนไปนี่ ไปยังไงก็ต้องใช้ทอยแล้วครับผม ไปดูลายแบนครับผม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้รังใหญ่ใช้ได้ครับผม โอ้โหหัวน้ำหัวน้ำโตอยู่ อ่ารังใหญ่อยู่ รังใหญ่ครับผม อืม อืมรังใหญ่เลยครับผม กล้องไม่ชัดหน่อยครับผม ไป หาหญ้าแห้งทำครบครับ ใช้ทอย สามสี่ลูก ถึงกิ่งนี้ ถึงกิ่งนี้ประมาณสี่ลูก แล้วก็อีกสองสามลูกไปกิ่งนั้น กระดึบขึ้นได้ครับผม ไปครับผม หาหญ้าแห้งทำครบอันนี้แต่เช้าอยู่เลยนี่ นี่ตะวันยัง ประมาณสองโมงครึ่ง น้ำหมอกยังไม่แห้งเลย ไปครับผมหาหญ้า เพื่อไม่เสียเวลา ก็มาดูด้านนี้ครับผม โอ้บักใหญ่เลย บักใหญ่เลยครับผม ไป ครบทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ สะพายมาแล้ว ลุย เดี๋ยวได้ตอกทอยขึ้นครับผม เดี๋ยวได้ตอกทอยขึ้น เดี๋ยวไปเจอกันบนรังเลยครับผม เจอกันบนรังเลยตอกทอยประมาณแปดลูก ไป มาถึงรังแล้วครับผม รังขาวดีครับมองดูด้านล่าง <laughs> มองดูด้านล่างเหมือนเหมือน เหมือนมีน้ำ โอ้โห เขามาตัดน้ำไปแล้ว เออ เอา ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วผมขอค่าน้ำมันแล้วกัน ตายแบบนี้ มองดูด้านล่างก็ไม่เห็นมีรอยตัดมันยังอูมดี เอาเอา เดี๋ยวขอค่าน้ำมันเลยก็กัน พอได้ค่าน้ำมันครับผม โอ้โห หลังบักใหญ่ เอาไปกินแล้ว โอ้แย่อยู่ ที่มองดู ไม่เห็น ใส่ข่ายมาแล้วครับผม งวดก่อนโดน โดนเยอะ โอ้เซ็งเลย เดี๋ยวไปทำขี้ผึ้งครับผม ขอละเด้อ ใครปาดไว้ก็ได้ ไปกันครับ <laughs> ก็ได้แต่หลังแค่นี้เลย โอ้ไม่รู้ว่าเขาปาดน้ำมองดูข้างล่างอ่ะเหมือนอุ้มอุ้ม มองดูต่ำเหมือนอุ้มอุ้ม โอ้ แย่อยู่ ดูไม่ดีครับผม ไปไปลงขอบคุณครับ เดี๋ยวลืมมีดอีก ไปครับผม โรยเสร็จแล้ว <laughs> เซ็งเลย เฮ้ย พอได้ค่าน้ำมันครับผม ครับผม ก็ลงมาเสร็จแล้วครับผม ลงมาฝนก็ตกพอดีเลย โอ้ ไปกันครับ ตกแรงซะด้วยนู่น นู่นคบก็โยนไปตรงเตียนๆแล้วตรงคลองน้ำแล้วนู่น เดี๋ยวก็ดับครับผม ไปไป